สำหรับการท่องเที่ยว วิถีใหม่นะครับใส่ใจสิ่งแวดล้อมนั้นครับเราก็ต้องมีมาตรการนะครับในการที่จะ ให้เป็นไปให้มีนักท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยกับทาง โควิดด้วยนะครับนอกจากมีเรื่องการป้องกันมาตรการโควิดแล้ว ทางกรมอุทยานโดยสำนักอุทยานนะครับเราก็ได้มีแนวทางการที่จะทำให้ CC เนี่ย ได้เกิดผลโดยเราได้เริ่มต้นในเรื่องของการทำ e-ticket นะครับสำหรับ e-ticket นะครับตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่เรา พัสดุแล้วกันนะครับกำลังจะเร่งให้ได้ตัวงานนี้ออกมาเรานำร่องทั้งหมดอุทยานแห่งชาติ 6 แห่ง ที่ดังๆของเราที่มีปริมาณนักท่องเที่ยวเยอะต่อไปนี้นักท่องเที่ยวจะต้องจองไปในระบบแอปพลิเคชันแต่ก่อนที่ผ่านมาที่เราจองกับ QQ นั่นคือการจองอย่างเดียว เดี๋ยวนี้จองปุ๊บชำระเงินเลยสมมติเขาใหญ่อาจตีตัวเลขกลมๆ 10,000 คนเราจะให้จองผ่านระบบเนี้ย 80% ก็คือ 8,000 เมื่อ 8,000 เต็มปุ๊บต้องหยุด ทีนี้ถามว่าอีก 2,000 มาจากไหน อีก 2,000 เนี่ยนะครับเราจะมีตู้ kiosk นะครับไปไว้บริเวณทางเข้าอุทยานตู้ kiosk เนี่ยจะรองรับ 20% พูดง่ายๆตู้ kiosk เนี่ยสำหรับพวก walk in จะติดตั้งตู้เหล่านี้ให้เสร็จนะครับในอุทยานที่มีปริมาณนักท่องเที่ยวเยอะเนี่ยนะครับและเราจะให้ใช้งานเลยดีเดย์พร้อมกันคือวันที่ 26 ธันวาคม แล้วข้อดีของตู้ตัวนี้ก็คือ 1 มาเป็นคณะใหญ่อย่างเช่นมา 1 รถบัส มีคน 40 50 คนหรือ 60 คน เป็นการกดทีเดียวนะครับเป็นภาพรวมเลย นะครับอันนี้ก็จะทำให้เราประหยัดเวลาไปเยอะนะครับก็ทำให้ปัญหาหลักๆคือถ้านักท่องเที่ยวเขาไม่ติดยาวเป็นกิโลตรงหน้าด่านเนี่ยถ้าเขาได้ไปพักตรงลานจอดรถของอุทยานได้เข้าห้องน้ำ ได้ไปเดินเล่นยืด แข้งยืดขาเพราะขับรถมาระยะไกลผมว่าตรงนี้เขาก็น่าจะโอเคแล้วครับ เรื่องการทิ้งขยะ นะครับ แล้วก็เป็นการสร้างภาระให้กับอุทยานอย่างเช่นกรณีมีการทิ้งขยะอยู่ในบางอุทยานไม่ใช่ทิ้งนะฮะเอาไปแล้วก็สมมติไปกางเต็นท์ แล้วก็ขยะที่อยู่บริเวณรอบเต็นท์น่ะพอคุณ check out ผมใช้คำว่า check out แล้วกันแล้วคุณไปขึ้นรถกลับคุณทิ้งขยะรอบๆตรงนั้นไว้ให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานมานั่งเก็บนะครับ แล้วคุณก็เข้าใจว่านี่คือเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติอ๋อแน่นอนครับถ้าคุณไม่เก็บกลับไปก็เป็นหน้าที่แต่ผมถามว่าวันนี้จิตสำนึกในการท่องเที่ยวเรานะครับสำหรับโดยเฉพาะคนนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ผมเชื่อนะครับว่าจะไม่มีพฤติกรรมเหล่านี้แล้วแต่ถ้ามีนะครับผมยกตัวอย่างได้เลยเราจะมีมาตรการนะครับเพราะต่อไปนี้คุณไปใช้บริการในอุทยานนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านพักหรือลานกลางเต็นท์นะครับถ้า คุณจะต้องเอาบัตรประชาชนนะครับไปไว้ที่เจ้าหน้าที่ ก่อนคุณจะออกจากอุทยานจะมีเจ้าที่ไปตรวจเช็คก่อนว่าบริเวณรอบๆเต็นท์คุณมีขยะตกค้างอยู่ไหม ถ้ามีนะครับทางเจ้าหน้าที่จะ ขอให้คุณนำขยะเหล่านั้นนะครับเอาขึ้นรถคุณแล้วกลับไปนะครับแต่ถ้าท่านยังฝ่าฝืนไม่เชื่อฟังคำสั่งของพนักงานเจ้าที่ที่ขอร้องท่านอันนี้เราก็จะดำเนินการตามระเบียบกฎหมายซึ่งมีอยู่แล้วครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ต้องขอความร่วมมือก็คือ 1. การส่งเสียงดังสมมุติอุทยานก็บอกว่า4 ทุ่มให้งดใช้เสียงนะครับ3 ทุ่มครึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานไปเตือนแล้วนะครับคุณจะต้องหยุด4 ทุ่มจะต้องงดใช้เสียงถ้ายังมีใครใช้เสียงนะครับ เราจะดำเนินการนะครับเชิญคุณออกนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยครับเราไปเที่ยวที่เหล่านี้นะครับเราต้องคิดเสมือนว่าเรา ไปเสพอะไรครับไปเสพธรรมชาติท่านเงียบท่านก็จะได้ยินเสียง นกเสียงอะไรนะครับแต่ถ้าได้ยินเสียงดนตรีเสียงท่านพูดคุยกัน นักท่องเที่ยวอื่นๆที่เขาไปตรงนั้นเขาก็ต้องไม่พึงพอใจนะครับแล้วถ้าท่านอยากจะมีพฤติกรรมการเที่ยวที่จะมีเล่นดนตรีส่งเสียงดังโดยเฉพาะการดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะนั้นท่านต้อง ไม่เหมาะที่จะเที่ยวอุทยานแห่งชาติท่านต้องไปเที่ยวที่อื่นนะครับอาจจะเป็นรีสอร์ทหรืออะไรก็แล้วแต่ เรายืนยันว่าเราจะดำเนินการตามระเบียบอย่างเข้มข้นต่อไปครับ นักท่องเที่ยวที่กำลังจะไปเที่ยวในช่วงเทศกาลหรือไม่เทศกาลเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะครับสิ่งที่จะให้คำแนะนำก็คือ อย่างเช่นถ้าท่านจะเลือกไปแต่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เดียวก็แน่นอนครับมันคงรองรับกันไม่ไหวท่านอาจจะเป็นลักษณะของการ one day trip คือไปไม่ต้องไปพักค้างที่เขาใหญ่ไปเที่ยวที่เขาใหญ่แล้วก็ออกไป ผมแนะนำนะครับอย่างเช่นที่ใกล้เคียงกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่มีข้อมูลนะแล้วก็สวยงามไม่แพ้กันแล้วก็ปริมาณนักท่องเที่ยวไม่ได้หนาแน่นมากนั่นคืออุทยานแห่งชาติปางสีดาท่านลอง search เข้าไปดูนะครับสวยงามไม่แพ้กันนะครับการที่มีนักท่องเที่ยวไม่หนาแน่นมากผมว่านั่นนะคือความสุขของนักท่องเที่ยวด้วยซ้ำไปพอพูดถึงภาคเหนือก็อินทนนท์นะครับผมแนะนำนะครับอุทยานแห่งชาติออบขานไปด้วยตัวเองนะครับก็ทึ่งมากครับว่าโอ้โหเป็นอุทยานที่สวยงามนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวที่ไม่หนาแน่นแต่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าเริ่มจะมีนักท่องเที่ยวสนใจแล้วหรือเอาทางทะเลอย่างเช่นตอนนี้ มาหยาเราปิดอยู่ แหมแต่อยากจะไปเที่ยวชายหาดที่สวยงามเหมือนอย่างมาหยาไปที่ไหนแล้วครับผมแนะนำไปที่ เกาะห้องของอุทยานแห่งชาติธานบกขรณีอันนี้ก็มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยครับท่านสามารถจะไป snorkeling เห็นทรัพยากรไม่ว่าจะกลุ่มปะการังหรือพันธุ์ปลาต่างๆที่สวยงามนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำก็แล้วกันครับผม เรานะครับจะดำเนินการในเรื่องอารยสถาปัตย์นะครับให้เป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีเนี่ย นะครับคือพูดง่ายๆในปีพ.ศ. 2565 นะครับ เราจะ สามารถดำเนินการอารยสถาปัตย์ครอบคลุมทั้ง 155 อุทยานนะครับและที่เราจะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ 1. บ้านพักนะครับต่อไปนี้บ้านพักของทุกอุทยานต้องมีตัวแทนอย่างน้อยหนึ่งหลังนะครับที่จะให้ ผู้พิการเขาไปได้ไปใช้ประโยชน์ได้คำว่าบ้านพักที่เขาไปใช้ประโยชน์ได้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าขึ้นไปมีทางลาดให้เขาขึ้นอย่างเดียวต้ององค์ประกอบครบทั้งหนึ่งหลังที่ผมยกตัวอย่างเนี้ยคือพูดง่ายปี 65 นะครับ หมดนะครับจะครอบคลุมทั้ง 155 แห่ง ตอนนี้นะครับเราได้สั่งการนะครับไปที่ศูนย์กู้ภัยและก็ทุกอุทยานเราก็จะมี หน่วยงานกู้ภัยอยู่ประจำอยู่อุทยานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น First Aid หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้กระทั่งเป็นพวก lifeguard ทางทะเลอะไรก็แล้วแต่ซึ่งผนึกกำลังกับศูนย์กู้ภัยเราซึ่งมีกระจายอยู่ครอบคลุมทั่วทุกทั้งประเทศเนี่ยนะครับ ให้เตรียมความพร้อมนะครับซึ่งวันนี้ผมได้ติดตามข้อมูลปรากฏว่าในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือบุคลากรนะเขาเตรียมกันไปตั้งนานแล้วมีการ ทดสอบฝึกซ้อมก่อนที่จะถึงช่วงเทศกาลท่องเที่ยวที่ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือหยุดยาวต่างๆอันนี้ขอยืนยันกับ พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับวันนี้อุทยานเรามีความพร้อมนะครับเพราะฉะนั้นถือได้ว่าวันนี้นะครับเรา จะพยายามนะครับให้เกิด อุบัติเหตุหรือเกิดสิ่งที่ไม่ปลอดภัยการท่องเที่ยวให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับแล้วก็ในช่วงเทศกาลนะครับผมได้สั่งการนะครับให้ เจ้าหน้าที่ส่วนกลางของสำนักอุทยานและสั่งการไปที่นะครับ ในระดับพื้นที่ทุกสำนักพื้นที่นะครับให้จัดเจ้าที่ออกไปติดตามนะครับแล้วก็ไปให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ของอุทยานที่ต้องมีภารกิจหนักในช่วงหยุดยาวนี้ครับครับผม